วันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่าเอา้าย่ำเท้าจ้ารู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกผวาทั้งเ็บเบาหวานจะลดปวดืึนจะหายไป่ว้ไตจะ,ละ,ะจลก,ตกลับมาใสสะอาดเลือดวาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะเล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็โผโสบันแขนโไซ้าโควา าตปอไปถ้ารีบพาจับเต่ารีปิดเอวไปด้วยปิดปิดปิดเอวต้องปิดปิดปิดสายปิดปิดปิดควาดปิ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 ด ออไปท่าปั่นเสือหมอบ้มต,ตัวลงเตรียมปัน่นยกขาสูงสูงปันป่นกวาปันป่นปัน่ปนสองปันป่น คือผมกันปิ้นปันโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปปิ้นไปปันไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะเพื่อความปราพันาดีจากทีรี่สุดโอ้จับฉีกอะไรว